ครับพบกับผม Toze Channel ครับช่วงที่ 5 ของ Thailand Bank เที่ยวสุดขีดตอนนี้ผมอยู่ที่ท่าเรือมหาชัยครับ และออกจากท่าเรือมหาชัยมาแล้วด้วยนะครับผมฝั่งตรงข้ามครับเป็นศาลเจ้าพ่อหลักเมืองสมุทรสาครนะครับผม ไม่ว่าใครก็แวะมานะครับที่นี่ ใช่ครับนี่ครับแม่น้ำท่าจีน นะครับ นะครับ ฝั่งท่าฉลอมครับวัดแหลมสุวรรณาราม ใช่ครับใช่ ใช่ครับ แล้วก็ฝั่งนี้ครับจะมี ใช่ครับนี่ครับออกมาแล้วครับนี่ ครับบ้านคน ใช่ครับ นี่ครับ ครับโอ้โหมีเหมือนมีมูลนิธิอะไรสักอย่างหนึ่ง นะ ของชาวจีน อันนี้ก็เรือประมง อาจจะมีเสียงเพลงประกอบเล็กๆน้อยๆก็ ถือว่าฟังคลอคลอไปก็แล้วกันนะครับ ไม่ต้องคิดมาก นี่ครับโอ้โห เรือประมงหลายสิบลำด้วยกัน นะครับแล้วเขาก็วนมาแล้วครับตรงนี้ถึงแล้วครับ TX 40E ยอดรักหนึ่งในเรือประมงนะ โอ้โห นี่ครับโอ้โห นี่ครับแล้วก็ถึงนะครับท่าฉลอม พี่อยู่ไกลถึงท่าฉลอมถึงท่าฉลอมแล้วนะครับตอนนี้ อันนี้ครับอันนั้นเรือกลับไปมหาชัย นะ นี่ครับด้านนั้นที่มีสีขาวๆใช่ไหมนะศาลหลักเมืองนะครับ อันนี้วัดป้อมวิเชียรโชติการาม นะครับผมแล้วก็สุดท้ายก็มาถึงกันได้ครับท่าฉลอม ครับ2 นาทีถึง นะครับผมโอเคเดี๋ยวลงจากเรือนะครับผมช่วงนี้พักสักครู่ครับ